ขึ้นมามองว่าเอ๊ะลูกร้องทำไมก่อนหน้านี้ ไม่เห็นจะเป็นเพิ่งจะมาเป็นสองสามคืนหลังเนี่ยนะคะสักพักหนึ่งน้องทำท่าเหมือนสะบัดแขนขวาสะบัดแขนขวาคุณแม่ก็ถามว่าเป็นอะไรคุณพ่อก็เลยตัดสินใจถอดพระที่คล้องคอตัวเองอยู่ก็คือหลวงพ่อกวยเกจิดังของจังหวัดชัยนาทพนมมืออาราธนาแล้วก็ คล้องคอให้กับน้องปิงปิงจากนั้นน้องก็บอกพ่อกับแม่ว่าไปแล้ว
ครับ
พ่อแม่ลูกก็เลยนอนกันต่อได้นะคะคุณนัท คุณแม่ของน้องปิงปิงคุณนัทนิชานันค่ะบอกว่า มารู้ทีหลังว่าสามีนำผ้าห่อศพย่าทวดย่าทวดเสียชีวิตเมื่อสี่ตุลาคมปีหกสามเนี่ยกลับมาไว้ที่บ้าน
ฮะ
ไว้ในห้องพระที่อยู่ติดกับห้องนอนคือคุณย่าทวดเป็นคนที่เลี้ยงคุณพ่อน้องปิงปิงมาผูกพันกันมาก
โอ
นะคะ
้
คุณแม่ก็เลยตัดสินใจอย่างนี้บอกให้สามีลองนำผ้าขาวผืนนั้นผ้าห่อศพอะค่ะไปไว้ที่อื่นก่อนเผื่อปิงปิงจะหยุดร้องไห้ก็คือผ้าผืนนี้นะคะปรากฏว่าพอย้ายออกไปคืนวันถัดมาปิงปิงหลับสนิทไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลยไม่โยเยตอนกลางคืนอีกเลยค่ะ
ครับ อืม
เมื่อคืนถ้าไปยี่แปดก็คือเมื่อคืน ใช่ไหมวันนี้ยี่สิบเก้าใช่ไหม
เพราะตอนนั้นเราเราก็ไม่ได้รู้ว่าน้องเห็นอะไรเพราะว่าเวลาถามน้องก็ไม่ได้พูดไม่ได้บอกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีแบบเกิดขึ้นอยู่อย่างเงี้ยอยู่ตลอดยายเขาก็เริ่มสงสัยว่า พ่อของพ่อของน้องปิงปิงที่เขาเป็นที่เขาย่าย่าทวดเนี่ยค่ะ เสียเนี่ยตอนที่ท่านเสียเนี่ยได้เอาอะไรเกี่ยวกับท่านมาไว้ที่บ้านไหมเป็นผ้าห่อห่อร่างท่านนะคะ อ่าเอาเอามาเก็บไว้ที่ห้องพระที่บ้านก็เลยเอาย้ายออกไปไว้ข้างนอกก่อนนะคะก็คือแบบเหมือนตายายเขาบอกว่า เดี๋ยวรอให้ลูกโตให้ให้หลานนะคะให้น้องปิงปิงโตอีกนิดก่อนค่อยเอากลับมาไว้ในบ้านบางทีท่านอาจจะมาเล่นกับกับหลานแล้วก็มาหาเหลนอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆตอนที่ท่านมีชีวิตเนี่ย ท่านได้เห็นเหลนตัวจริงๆคือแค่ครั้งเดียว
มีคนถามเยอะเลยว่าแล้วคุณพ่อนำผ้าห่อศพของคุณย่าทวดมาไว้ในบ้านทำไมก็ต้องบอกว่าเป็นความผูกพันไงคะเพราะว่าก็คือคุณย่าของพ่อน้องปิงปิงไงเลี้ยงหลานมาก็คือเลี้ยงพ่อน้องปิงปิงมาก็ผูกพันกันมากนะคะแล้วคุณยายของน้องปิงปิงที่นอนอยู่ข้างห้องพระก็บอกว่าก็มีเหตุการณ์แปลกๆเหมือนกันคือเหมือนมีคนมาตีที่ปลายเท้าทั้งสองข้างอย่างแรงอ่ะสองมือตีพร้อมกันอย่างเงี้ยพอสะดุ้งตื่นมาปรากฏว่าเท้าสองข้างก็มีรอยแดงเหมือนถูกตีจริงๆแต่เรื่องที่
ครับ อืม ฮะ
คุณพ่อน้องปิงปิงน่ะนำเอาผ้าห่อศพย่าทวดกลับมาไว้ที่บ้านเนี่ยคุณยายอธิบายว่าคือ ถ้าเป็นผ้าห่อศพของผู้ที่เราเคารพนับถือก็ถือเป็นสิริมงคลบางบาง